โอมสีสีพรหมรังสีนามะเตโชมหาสัมปันโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายะโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสี ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทะนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ ขณะนี้เวลา 23:30 น.ของคืนวันที่ 29 มกราคม 2567 สุดใจอนุรักษ์พระสมเด็จโตพรหมรังสีจะพาเพื่อนๆมารับชม พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้นะครับ ให้ดูความเก่าความงดงามของท่านนะครับ เดี๋ยวสุดใจจะซูมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับตอนนี้ดูองค์รวมด้านหน้าก่อนนะครับ ขออนุญาตเอาแว่นขยายออกนะครับ องค์รวมด้านหน้า ดูด้านข้างท่านนะครับ ตัดเฉียงเข้าไปลึกนะครับ ตัดเฉียงเข้าไปด้านหลังนะครับ ดูว่าจะเฉียง เนี่ยครับดูความเฉียงของเขานะครับ ตัดจากบน เฉียงเข้าด้านใน ครับ ด้านนี้นะครับตัดเฉียงนะครับดูด้านนี้อีกทีสิ ด้านนี้ตัดเฉียงไหม เฉียงนิดๆนะครับ เดี๋ยวกล้องเอาแว่นขยายใส่ดูสิ ไม่ค่อยเฉียงเท่าไหร่นะครับ ด้านบนท่าน ด้านบนก็เฉียงเข้า แผ่นหลังนิดๆนะครับ ด้านล่างก็เฉียงมากเลยนะครับนี่คือด้านล่างขององค์พระนะครับ นี่คือด้านซ้ายขององค์พระขอบด้านซ้ายนะครับ ตัดเฉียงลงข้างหลังนะครับ ดูครับ นี่คือองค์รวมด้านหลังของท่านนะครับ ด้านข้างนะครับขอโทษ นี่คือด้านล่างขององค์พระนะครับ ผ่านขมิ้นครับองค์นี้ได้มา ปี10 เดือนละ ทดลองขมิ้นไปแล้วครับผ่านนะครับ นี่ครับด้านบนเนี่ยรอยผมเอาของมีคมกรีด แกะแกะแกะแล้วเอาขมิ้นลงครับผม เหลืองนะครับ ที่รอยเห็นเป็นเส้นสองเส้นนั่นแหละครับรอยผมเอา เอา โลหะที่มีคม สะกิดท่านเป็นร่องแล้วก็ เอาขมิ้นหยดลงครับขมิ้นเหลืองครับองค์นี้ ดูองค์รวมด้านหลังท่านนะครับ ครับ องค์รวมด้านหลังท่านนะครับ คราบความชื้นสีขาวๆระเหิด ขึ้นมา ความชื้น คราบน้ำปูนเขาระเหิดขึ้นมาดันชั้นลักขึ้นมาครับ ลงรักปิดทองนะครับตรงนี้ ดันชั้นลักขึ้นมาเป็นชั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆเขา ให้ดูนะครับ ขออนุญาตขยับกล้องเข้าใกล้หน่อยนะครับ ใจเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้อง 31 ซูมให้ท่านดูนะครับผม นี่กล้อง 31 นะครับ เดี๋ยวหาจุดโฟกัสได้ก่อนนะครับ ได้จุดโฟกัสแล้วก็ จะซูม ดึงภาพให้เพื่อนๆได้ดู โฟกัสหรือยังเอ่ย นะครับด้านหลังของท่านนะครับ งู ดู คราบความชื้นเขาดันลักมาเป็นชั้นๆเลยนะครับตรงนี้ น่าจะหนาประมาณ คราบความชื้น ขาวๆที่เขาดันชั้นลักขึ้นมาน่าจะหนาประมาณ1 มิลกว่าครับผม ผมใช้กล้อง ส่องดูครับผม กล้อง 60x ส่องดู น่าจะหนาขึ้นมาประมาณ มิลนั่นแหละครับ นี่ด้านหลังของท่านนะครับ องค์นี้ด้านหลังไม่แตกนะครับไม่ราน นะครับ เพราะว่า ชั้นลัก เขาห่อหุ้มอย่างดีครับผม ชั้นลักเขาหุ้มรักษาเนื้อพระอย่างดี นี่รอยปีข้างด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะย่อส่วนลงให้ดูองค์รวมด้านข้างท่านนะครับ ด้านข้างท่านนะครับ รอยปริก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ จุดแดงๆนี้อะไรเอ่ยขออนุญาตซูมดูหน่อยนะครับ จุดแดงๆนี่ เป็นอะไรเอ่ยขออนุญาต เอียงพระมาหน่อยนะครับ เป็นอะไรเอ่ย ขออนุญาตซูมหน่อยนะครับ เป็นลักเปลี่ยนสีหรือว่าเป็นอะไร นะครับก้อนเนี้ย แต่ดูไกลๆ คล้ายเป็นสีแดงนะครับก้อนนี้ แต่มาซูมใกล้ๆแล้ว เป็นสีเทานะครับผม ก้อนขาวๆอยู่บน ชั้นลักอยู่บนทองนะครับ เดี๋ยวจะเอา กล้องออกแล้วก็ จะ ดึงภาพให้ปกตินั่นแหละครับ เอาแว่นขยายเข้าดูสิสังเกตดูอีกที นะครับคล้ายๆท่านจะออกสีเปลือกมังคุดนิดๆนะครับใช่ไหมเอ่ย ขออนุญาตย่อส่วนลงนะครับ พิจารณาร่วมกันครับผมเนี่ยครับ ย่อส่วนลงแล้วท่านก็จะได้ลักษณะนี้ครับ ทีนี้จะให้เพื่อนๆดูด้านหน้าท่านนะครับ ขอให้ดูองค์รวมก่อนนะครับ มีรอยรานนะครับด้านหน้า รอยรานที่ หัวเข่าซ้ายขององค์พระ แล้วก็ที่ฐานนะครับ ที่ฐานด้านซ้ายฐานด้านบนด้านซ้ายเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ที่ฐานด้านซ้ายข้างล่างสุดเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เกศ มีพาดซุ้มนะครับผม พาดซุ้ม ขึ้นไปนะครับ แต่เลือนลางแล้วครับจุดที่พาด จุดที่พาดซุ้มนั่นคือเลือนลางแล้วครับผม เดี๋ยวจะขออนุญาตขยับกล้องเข้าใกล้เพื่อจะซูมให้เพื่อนๆได้ดู จุดหัวเข่าก่อนนะครับผม รอยรานที่หัวเข่านะครับ ว้าว ยังไม่โฟกัสนะครับ ให้โฟกัสก่อนเราจะดึงภาพเข้าใกล้นะครับ โฟกัสแล้ว โอเค นี่ครับ รอยรานที่หัวเข่าซ้ายท่านนะครับ นี่ที่ฝ่ามือประสานกันนะครับ รอยรานภายในขององค์พระนะครับมีแคลไซต์อยู่ภายในเนื้อพระนะครับ นี่ส่วนอกขององค์พระครับผม โอ้โห แม่เจ้า ดำๆคราบดำๆเป็นเงาเลือนรางอยู่ ในชั้นขององค์พระเลยนะครับผม เนื้อพระท่านจะใสเลยนะครับ ใสแล้วก็เห็นเงาเลือนลางสีดำเทาอยู่ภายในเนื้อปูนขององค์พระท่านนะครับ นี่คือพระพักตร์ท่านนะครับ ว้าว ยังไม่โฟกัส ขอโทษมากๆ ครับ ขออนุญาตหาจุดโฟกัสให้เพื่อนๆ ได้ดูชัดเจนหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ ไม่นิ่ง ผมต้องขออนุญาต ขอโทษมากๆ ครับผม มือผมไม่นิ่ง ผมต้องขยับองค์พระขึ้นไปอีกหน่อย เพื่อจะหาจุดโฟกัสให้ได้ครับผม โห ดูชั้นลักที่คอท่านนะครับ มีเม็ดอะไรแวววาวอยู่ใต้คอนะครับ หาจุดโฟกัสไม่ได้ครับผม ขอโทษมากๆ นะครับ ย้ายไปจุดอื่นนะครับผม ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ นะครับ โอ้โห แม่เจ้า คราบรักเก่าดำด้านนะครับผม ปกคลุมด้วยทองคำเปลวแท้ๆ สีทองแท้ๆ ที่ปกคลุมเอาไว้นะครับ ทองจนแปรสภาพคล้ายๆ เม็ดทรายแล้วครับผม นี่ดูด้านขอบข้างท่านนะครับ ขอบข้างด้านขวาขององค์พระท่านนะครับ เดี๋ยวจะดึงภาพให้ดูในจุดนี้นะครับ ว้าว ดูครับ พระสมเด็จเก่า สวยงดงามอลังการของท่านก็อย่างนี้แหละครับ สวดพระคาถาท่านบ่อยๆ นะครับผม ตามที่ผมสวดพระคาถาท่านนำหน้าก่อนที่ผมจะทำคลิปนั่นแหละครับ สวดพระคาถาท่านบ่อยๆ ระลึกถึงใบหน้าขององค์พระท่าน ระลึกถึงรูปร่างในรูปที่เขาถ่ายมาและบันทึกไว้ในโทรศัพท์ และระลึกถึงใบหน้าของท่าน สวดพระคาถาท่านระลึกถึงท่าน เหมือนกับท่านเลือกเรานะครับ สมเด็จ พระสมเด็จที่เราเดินตามตลาดถึงจะกองอยู่หรือจะวางบนแผงหรือจะราคา ที่เราจับต้องได้ ท่านจะ สะดุดตาเราทันทีเลยทำให้เราเห็นอยาก ให้เรา จับขึ้นมาส่องพอส่องพอพิจารณา ตามที่ตัวเองมีองค์ความรู้แล้วก็ใช่เลยครับผม ตกลงราคาก็โอเค กับพ่อค้า ก็ได้เลยครับผม นั่นแหละ คือพระสมเด็จท่านเลือกคนเหมือนกันนะครับ ขอให้เราอยู่ในกรอบศีลห้า เป็นผู้ให้ตลอด และก็สวดพระคาถาท่านประจำ ตามที่สุดใจเล่ามานี้ เริ่มศึกษาพระสมเด็จมา2 ปีนี้ก็ได้พระสมเด็จท่านมาเยอะนะครับ สุดใจไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่เซียนนะครับ แค่ ต้องการอยากศึกษาหาความรู้ ประดับสมอง สมเด็จพระพุทธจารย์โต เพราะฟังจากคลิป เล่าประวัติของพระสมเด็จพระพุทธจารย์โต คลิปบางคลิปก็ยาว3 ชั่วโมงกว่าก็นอนฟังจนจบนะครับ ฟังบ่อยๆแล้วก็มาฟัง ดูการ อาจารย์ทาง YouTube เขาบอกทางหลัก วิทยาศาสตร์ว่า คราบน้ำปูนของปูนสุกของปูนดิบจะขึ้นมายังไง ปูนสุกคือปูนที่ผ่านการเผา ปูนดิบคือปูนที่ไม่ได้เผาคือเปลือกหอยนั่นแหละครับ แต่ หลายๆองค์หลายๆ รุ่นหลายๆพ.ศ. ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เนื้อปูนเปลือกหอยอย่างเดียวครับ มีหอยหลายชนิดอีกต่างหากแล้วก็มีปูนหินอีกต่างหากปูนภูเขาอีกต่างหากต้อง ใช้วิจารณญาณอย่างสูงเลยนะครับผมศึกษา อย่างดีเลยครับผม ถึงสุดใจจะมีความรู้เท่านี้แต่สิ่งที่สุดใจยังไม่รู้เกี่ยวกับพระสมเด็จก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆค้นคว้าไปเรื่อยๆครับผม เพราะสิ่งที่เรายังไม่รู้ยังมีอีกเยอะครับผม คืนนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของสุดใจอนุรักษ์พระสมเด็จโตพรหมรังสี ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ